อยู่ดีมีแฮงค่ะพี่น้องทุกคนค่ะมื้อนี้ชุติกาญจน์จะพาไปอัปเดตชีวิตตั๊กแตนปาตังก้าที่ซื้อไข่มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าพูนพี่น้องวันที่ยี่สิบห้าวันนี้ก็สิบวันนะคะก็จะไปดูว่าเนาะตอนนี้น้องเริ่มฟักแล้วน้องเริ่มออกแล้วน้องเริ่มออกมาได้สองมือแล้วไปเบิ่งว่าออกมาสองมือนี่สิขนาดโตส่ำใดเนาะนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเออเป็นกรงนี่ผู้ท่านผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดกรงให้เด้อนี่บักใหญ่หนึ่งเพราะว่าเอ่อเฮาเบิ่งของคนอื่นแล้วมันกรงน้อยโพดมันย้านมันแออัดก็เลยเฮ็ดกรงใหญ่นี่ตั๊กแตนปาตังก้าของเราอายุสองวันเพราะว่าเอ่อเริ่มฟักจริงๆเนี่ยคือมื้อวานตอนเช้าเริ่มออกแล้วก็แต่ตัวเร็วนะเบิ่งพี่น้องอันนี้ถ่ายจากนอกกรงให้เบิ่งก่อนเนาะนะคะสองวันเขาบอกว่าในช่วงชีวิตของตั๊กแตนเนี่ยมันจะลอกคราบอยู่หาหกเทือเพื่อเอ่อจะการเจริญเติบโตของเขาเนาะนะคะแล้วก็เอ่อประมาณสี่สิบห้ามื้อบอกเขาก็จะเริ่มเริ่มไข่เขาก็จะมาเอาไข่เดี๋ยวจังไดก็จะถ่ายพี่น้องเบิ่งเป็นระยะเรื่อยๆเนาะนะคะเพราะว่าของเขาเองเขาเลี้ยงเองเขาก็ต้องถ่ายให้เบิ่งอยู่นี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 ่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าอันนี้คือถาดอาหารเนาะอันนี้ไม่ใช่ถาดอาหารเด้อมันเป็นอันบอนบอนไข่ของตั๊กแตนที่เราซื้อมาอันนี้ขีดหนึ่งหนึ่งพันบาทขีดไข่ขีดหนึ่งเพิ่นก็ฝังกบดินมาให้บัดที่นี่อยู่ไปเพิ่นมันฝักออกมาที่เห็นขาวๆนี่พี่น้องที่เห็นขาวๆนี่บ่แม่นหยังแน่นั่นเปลือกไข่ตั๊กแตนเปลือกไข่เขาเนาะเปลือกไข่เขานะคะเออมันก็เลยเป็นขาวๆแบบนั้นมันก็ฟักออกมาอันนี้คือตั๊กแตนสองวันตัวใหญ่เติบตัวใหญ่เติบโตซ้ำแมงวันนะคะประมาณเท่าแมงวันนี่น้อยๆเล็กๆเดี๋ยวจะเบิ้งเบิ้งใกล้ๆค่ะคุยอย่างกันเนาะ <laughs> เด็กๆของเรานะคะเด็กๆของเราก็เลี้ยงถามว่าเลี้ยงยากบอนี่เท่าที่เอามาตั้งแต่มือมือซื้อไข่มาก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือพรมแค่น้ำไว้พอน้องฟักก็เอาใส่กรงแล้วก็เอาหญ้ากินอันนี้ก็คงยังยังกินไม่เก่งก็ยังบ่เปลืองเท่าใดถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็คงจะกินเก่งกว่านี้เนาะนะคะเออก็บ่ได้ให้น้ำให้หยังเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกรงของเราข้างนอกเนาะเอาเอากล่องออกมานี่ค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการป้องกันมดอันนี้เพื่อนเอา ถ้วยใส่น้ำ ป้องกันมดนะคะ ที่จริงถ้าตั๊กแตนเขาโตใหญ่แล้วเขาจะบ่ย่านมดดอกเด้อค่ะแต่ว่าท่านเฮาป้องกันนี่ก็คือในส่วนของไข่เพราะว่าไอ้มดมันจะชอบมา ไข่นะคะมากินไข่มาเจาะไข่นั่นเองเนาะเออเดี๋ยวเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะว่าจักมือจักมือโตมันสิขนาดส่ำใดหรือถ้าผู้ใด เอ่อสงสัยหยัง หรือว่าต้องการ พันธุ์เอ่อสอบถามหยังกะเม่นได้เด้อเดี๋ยวชุติการจะมาตอบในส่วนที่ฮู้เพราะว่าไปศึกษาดูงาน มาแล้วที่อำเภอปราสาทแล้วก็ซื้อไข่เพิ่นมาทดลองเลี้ยงกะก็บ่แม่นว่าฮู้ดอกค่ะก็ทดลองเบิ่งคือกันแต่ว่าเท่าที่สังเกตก็บ่น่าจะบ่น่าจะยากหยัง นะคะที่สำคัญที่สุดคือ บ่ให้มีสารเคมีเนาะมาใกล้นะคะโดยเฉพาะหมอกควันที่เป็นสารเคมี ควัน อิหยังก็ตามแต่ เพราะว่าน้องยังน้อยอยู่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกวันหลังเนาะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้นำเด้อนะคะฝากกดติดตามให้ด้วยคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ